สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 11 มิถุนายน 2565 นะครับมีรายงานข่าวจากทางด้านหน่วยข่าวกรองของสหราชอาณาจักรเกี่ยวกับสถานการณ์ในเมืองมาริอูโปลของประเทศยูเครนนะครับซึ่งบอกว่าเป็นเมืองท่าสำคัญริมทะเลอาซอฟทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศยูเครนมีความเสี่ยงเกิดการแพร่ระบาดของอหิวาตกโรคเนื่องจากระบบโครงสร้างพื้นฐานในเมืองพังราบเป็นหน้ากลองและกองทัพรัสเซียซึ่งยึดครองพื้นที่อยู่นั้นยังไม่สามารถบริหารจัดการสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามรายงานระบุด้วยว่าเทศบาลเมืองมาริอูโปลเริ่มพบผู้ป่วยอหิวาตกโรคตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาขณะที่สถานการณ์ด้านสาธารณสุขในเมืองเคียซอนซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพรัสเซียเช่นเดียวกันมีความเสี่ยงเผชิญกับการขาดแคลนยารักษาโรค ขณะที่รัฐบาลของยูเครนนั้นยังไม่มีความเห็นอย่างเป็นทางการต่อรายงานข่าวดังกล่าวนะครับอย่างไรก็ตามหน่วยข่าวกรองของทหารรัฐบาลยูเครนนั้นซึ่งเรียกร้องการสนับสนุนด้านปืนใหญ่จากชาติตะวันตกเปิดเผยสถิติของตัวเองว่าจำนวนปืนใหญ่ของกองทัพยูเครนกับกองทัพรัสเซียอยู่ที่อัตรา1:10 หรือ 15 หมายความว่าสถานการณ์ตอนนี้เรื่องหนักหนาสาหัสอย่างมากที่ทหารยูเครนนั้นจะสามารถต้านทานการโจมตีของกองทัพรัสเซียได้แล้วก็ก่อนหน้านี้ทางด้าน ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับก็ออกมาบอกว่าเวลานี้กองทัพของยูเครนนั้น ไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ในการที่จะต่อสู้กับทางด้านกองทัพรัสเซียแล้วนะครับเพราะว่าคลังแสงต่างๆนั้นถูกทำลายจนราบคาบนอกจากนั้นอาวุธที่มีอยู่ในคลังแสงที่ไม่ได้ถูกทำลายก็นำออกมาใช้สู้รบกับทางด้าน รัสเซียอย่างต่อเนื่องจนทำให้ไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ในการที่จะต่อสู้เวลานี้กองทัพยูเครนรอเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือรอสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษนั้นเนี่ยครับมีการขนส่งเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะจรวด2ลำกล้องเนี่ยครับที่พวกเขาต้องการเพื่อมาตอบโต้ทางด้านรัสเซียแต่ว่าการจัดส่งนั้นเนี่ยเวลานี้ชาติตะวันตกโดยสหรัฐอเมริกาก็หวั่นว่าเมื่อส่งเข้ามาแล้วก็จะถูกทำลายโดยกองทัพรัสเซียเช่นเดียวกันนอกจากนั้นสิ่งที่กองทัพของสหรัฐนั้นหวาดหวั่นมากกว่าการถูกทำลายนั่นก็คือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ที่พวกเขาส่งเข้ามานั้นอาจจะถูกทางด้านกองทัพรัสเซียยึดไปแล้วก็นำไปในการถอดแบบนะครับแล้วก็ทราบว่าศักยภาพอาวุธแต่ละชนิดนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรสามารถที่จะไปผลิตเนี่ยเพื่อที่จะเทียบเคียงคุณภาพได้นั่นคือสิ่งที่กองทัพของทางด้านสหรัฐนั้นเนี่ยมีความหวั่นเกรงนะครับแต่สถานการณ์หากมีการแพร่ระบาดของอหิวาตกโรคจริงในเมือง มาริอูโปนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่จะทำให้เรียกว่าตอนนี้สถานการณ์ความ ย่ำแย่ในยูเครนนั้นจะยิ่งมากไปกว่าเรื่องของสถานการณ์สงครามซะอีกนั่นก็คือหากมีโรคระบาดใหม่แพร่เข้ามานั่นเองนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ช่องTHA Internewsนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศก็ฝากกด Subscribe ช่องTHA Internewsเอาไว้ด้วยนะครับ